สวัสดีครับ ช่องหมายซิวสุรินทร์ไทยแลนด์วันนี้พามาชมแม่น้ำสองสีครับผมแม่น้ำสองสีอยู่ที่ไหนอำเภอโขงเจียมครับผมจังหวัดอุบลราชธานีครับผม แม่น้ำสองสีเนาะโขงสีปูน มูลสีครามมาชมบรรยากาศด้วยกันครับผม คลิปที่แล้วก็ชมไปแล้วสะดือแม่น้ำโขงเห็นที่ไหมเป็นเกาะๆเป็นที่กลางๆฮะสะดือ <laughs> สะดือครับผมแม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูลมาประจบกันก็จะเป็นหมุนเกลียวหมุนเป็นเกลียวเลยนะครับผมเคยนั่งเรือไปชมแล้วครับผมโอ้ยน่ากลัวมากตื่นเต้นดีตื่นเต้นดีโอ้ข้ามนั่งเรือเช่าเหมาเนาะไปเหมาไปเที่ยวตรงสะดือแม่น้ำโขงอ่ะผมเคยลงไปดูแล้วนะ <laughs> ผ้าไหมเอาหมดเลยนะ adventure มากผ้าไหมอ่ะข้ามไปฝั่งนั้นด้วยไปช้อปปิ้งฝั่งนั้นก็ของถูกได้ครับผมไปช้อปปิ้งดูของป่าของอันนี้เนาะมีผ้าวงผ้าไหมด้วยเด้อฝั่งนู้นอ่ะผ้าไหมไปหมดแล้วนะผ้าไหมไปเที่ยวหมดแล้วนะโขงเจียมอ่ะบรรยากาศสวยไหมครับผมข้ามไปฝั่งนั้นก็สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพี่น้องบ้านเฮานี่แหละครับ แค่เอาแม่น้ำโขงแบ่งกั้นเฉยๆ <laughs> ใครว่างๆก็ไปเที่ยวนะครับผมเที่ยวโขงเจียมครับผมแม่น้ำสองสีครับผมแม่น้ำโขงสีปูนมูลสีครามข้ามข้ามข้ามกับช่องไวซิวสุรินทร์ไทยแลนด์ ฮะตรงนั้นนะครับผมตรงที่มีสันดอนขึ้นนิดๆนะครับผมนั่นแหละตรงนั้นแหละสะดือแม่น้ำโขงลึก200 เมตรครับผมลึกจริงครับผมนั่นน่ะมันหมุนเป็นเกลียวเป็นเกลียวเลยนะแม่น้ำมูลไหลมาแม่น้ำโขงชนกันแล้วก็มันจะหมุนเป็นเกลียวเป็นเกลียวเลยครับผมโอ้ยพอใหม่นั่งเรือไปดูโอ้ยตื่นเต้นมากเลยครับผมกลัวกลัวเรือมันหมุนลงไป ในเกลียวอ่ะ <laughs> โอ้สนุกสนุกครับผมตรงเนี้ยฮะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงที่เป็นต้นไม้ขึ้นกลางฮะเขาเรียกตรงนั้นอ่ะสะดือ ตรงต้นไม้มีอะไรขึ้นแถวนั้นอ่ะ มันก็จะหมุนน้ำหมุนเป็นวงบนวงกลมฮะหมุนหมุนเป็นเกลียวเป็นเกลียวนะประมาณว่าโอ้ยน่ากลัวผมไปตื่นเต้นมากโอ้ยกลัวมันจมกลัวเรือเข้าลงตรงนั้นนะลงมุดลงไปอีกข้างล่างนั่นนะ <laughs> ผ้าไหมอ่ะผ้าไหมเอาไงครับผมพามาชมสวยไหมครับสวยไหมโขงเจียมสวยครับผมอำเภอโขงเจียม ตะวันขึ้นที่โขงเจียมนี่แหละครับผม สวยงามครับผม สวยงามแม่น้ำสองสีครับผมแม่น้ำโขงสีปูนมูลสีคราม มีเพื่อนผมเคยแต่งเพลงไว้อยู่แต่ผมยังตามหาเพื่อนผมไม่ได้อยู่เคยแต่งอำเภอโขงเจียมไว้อยู่เพราะมากเพลงนั้นเขาต่อแต่งมานานแล้วประมาณ20 กว่าปีแล้วอ่ะคิดถึงเพื่อนอยู่นะครับผมใครรู้จักเพื่อนผม <laughs> เพลงโขงเจียมนี่แหละแต่งไม่เพราะมากนางเล่นกีตาร์ด้วยแล้วก็ ร้องเพลงด้วยสมัยก่อนคิดถึงอดีตประมาณนั้นเนี่ยตรงเนี้ยครับผมตรงเนี้ยตรงมีต้นไม้ขึ้นตรงกลางเขาเรียก ใจกลางสะดือแม่น้ำโขงครับผมลึกมาก200 เมตรครับผมข้างล่าง น้ำหมุนบนเป็นเกลียวเป็นเกลียวเป็นเกลียวใครมาเที่ยวอุบลก็อย่าลืมนะครับผมรถไฟไปนั่งรถไฟแล้วเมื่อกี้นั่งรถไฟไปเที่ยวอุบลแล้ว <laughs> เอาว่างเรียนเชิญนะครับมาตามมาตามมามาดูกันครับผมภาพที่สวยครับจากช่องหมายซื้อสุรินทร์ไทยแลนด์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เชิญรับชมได้ครับขอบคุณครับผม